ชื่อเรื่องว่า ประธานเย็นชาปล่อยมือฉันนะ ในที่สุดก็เข้ามาจนได้ คลิก เสี่ยวหลานหลาน เธออย่าโทษฉันเลยนะ ถ้าฉันไม่ลงมือล่ะก็ ต้องผิดต่อความลำบากที่เฝ้าศึกษาอยู่ทุกวัน ทุกคืน ช่างรูปหล่ออะไรขนาดนี้ แต่เสียดายที่วันนี้นายจะต้องกลายเป็นอาหารของฉินเซินเซิน เท นี่มัน นี่มัน จะยั่วยวนเกินไปแล้วนะ เดี๋ยว ฤทธิ์ยานี่แรงเกินไปเหรอมั้ง หรือว่าใส่ส่วนผสมผิด นี่ฉัน เซ่อเซ่อ ทำไมถึง ไม่นะ แต่ก็คิดต่อว่า เคลิ้มไปต่อ เช้าวันต่อมา ปวดหัวจริงๆ ชิงเซินเซิน ฉันไปต่างประเทศแล้ว บ๊ายบาย ขอโทษด้วยนะ ฉินเซินเซิน คอยดูเถอะ คอยดูวันที่ฉันเจอเธอ ฉันจะจัดการเธอยังไง 6 ปีต่อมา สิงคโปร์ พัดขึ้น สูดดม อา อา อาชิว พูด อืม อืม ฉินอวี ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว ช่วงเช้าตอนที่ฉันกำลังทดลองอยู่ ห้ามเปิดหน้าต่าง อีกนิดเดียวเกือบทำเงินค่าใช้จ่ายกว่าครึ่งปีของฉันหายไปวับตา ครับ เย็นชา แม่ชอบหลอดทดลองขนาดนั้น ทำไมไม่เอาหลอดทดลองเป็นลูกชายซะเลยครับ เย็นชา โอ๊ย เด็กนี่ เด็กดี ในเมื่อแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็ต้องเคารพในอาชีพนี้ ถ้าไม่ทำการวิจัยซะหน่อย จะเลี้ยงลูกได้ยังไงล่ะจ๊ะ การวิจัยคือ เช็คธนาคารที่เลี้ยงชีวิตเรา ลูกจ๋า ถึงลูกจะอิจฉาก็ไม่มีเงินไม่ได้นะจ๊ะ เย็นชา ครับ รู้แล้วครับ ผมไปห้องครัวต้มโจ๊กหน่อยโอเคไหมครับ เบื้องหลังอันเอาเบาบาง นี่ฉันไม่เหมาะกับฐานะแม่เอาซะเลยหรือเปล่านะ ต้องเข้าไปช่วยหน่อยดีไหมนะ มา ๆ ที่รัก เดี๋ยวแม่ยกเอง โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นครับ เฉินเซินเซิน นี่คุณทำอะไรเป็นบ้าง ทำไมผมต้องมามีแม่แบบคุณด้วย นี่คือการเขียนเรื่องจริงที่แม่มีปัญหาทางความคิดลูกชายไม่ทิ้งไปไหน บอกผมหน่อยพ่อชอบแม่ได้ยังไง อะไรนะ อย่าแสร้งเป็นไม่รู้หน่อย พ่อผมจริงๆแล้วเป็นใคร แม่บอกแล้ว เขาไปแอฟริกาแล้วทิ้งพวกเราสองแม่ลูกไว้ ฉันก็หาเขาไม่เจอ คิดว่าผมจะเชื่อเหรอ ชิวเซินเซิน นี่เป็นครั้งที่ 3652 ที่คุณบอกผมแบบนี้ ผมจะไม่ให้โอกาสคุณ ผมจะให้โอกาสคุณครั้งสุดท้าย บอกผมว่าเขาอยู่ไหน ไม่งั้นผมจะกระโดดลงไป สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยว อย่า รีบบอกมาสิ อยู่ที่จีน ใคร เว่ย ห่าวหราน ประธานกรรมการบริหารกลุ่มสิน <laughs> ทรัพย์สกุลเว่ยแห่งอาร์วีกรุ๊ป ว่าแล้วไง ฮัดชิ่ว ท่านประธานเสี่ยวหลิน วันนี้คุณฉีดน้ำหอมเหรอ เปล่านะคะ ฉันไม่เคยฉีดน้ำหอม ตระหนก หรือมีคนกำลังพูดอะไรลับหลังคะ ช่างเถอะ ไปประชุมเถอะ ถ้ามีคนด่าลับหลังล่ะก็ ก็คงมีแต่เธอนั่นแหละ ชินเซินเซิน ถ้ากล้าจริงชาตินี้อย่าปรากฏให้เห็น ไม่งั้นถ้าเกิดฉันจับได้ล่ะก็ ฉันจะจับเธอแยกออกเป็นชิ้นๆแน่ กำแน่น มาแล้ว มาแล้ว สีหน้าท่าทางรูปหล่อน่าลุ่มหลงนี่ นี่คือประธานกรรมการบริหารกลุ่มสินทรัพย์ตระกูลเว่ยแห่งอาวีกรุ๊ป คุณเว่ย ฮ่าวหราน ถึงแม้เขาจะมีคู่หมั้นแล้ว แต่ก็ไม่อาจจะต้านหัวใจของสาวๆทั้งหลายได้ ทำงานในตำแหน่งเลขาประธานเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจจริงๆ เลขาหลิน ถ้าคุณมีเวลามากขนาดนั้นล่ะก็ สู้เอารายงานนี่กลับไปทำอีกรอบจะดีกว่าไหม ได้ค่ะ ตกใจ ท่านประธานวางใจค่ะ ปรึ๊บ เดี๋ยวฉันจะกลับไปทำใหม่อีกรอบเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอ๊ย ปวดหัว ท่านประธานเหวยคะ คุณหนานรอที่ด้านนอก ท่านว่าให้เธอเข้ามาเถอะ ฮ่าวหราน ผลัก วันนี้คุณต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ใช่หรือเปล่า ฉันคิดถึงคุณนี่นา หมุน นั่งลง ฉันมาหาคุณก่อน ช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอก คุณนี่ซนจริงๆนะ ฮ่าวหราน ฮ่าวหราน ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ล่ะครับ ฮ่าวหราน คุณนี่มันร้ายจริงๆ คุณชอบที่ผมทำร้ายไม่ใช่เหรอ ไม่ง่ายเลยที่วันนี้ฮ่าวหรานจะรุกขนาดนี้ นี่ถือเป็นโอกาสอันดี ฉินเชินเชิน คุณเป็นอะไรรึเปล่าห่าวหราน คุณไปเถอะ ทำไมล่ะคะ หรือฉันตีไม่พอ ทำไมน่ะเหรอ เย็นชา ผมชอบความสะอาด เลขาหลิน ประชุมตอนนี้เลยครับ ทำไม ทำไมกัน ฉันเป็นคู่หมั้นเขาแท้ ๆ มีแค่ฉันที่ต้องอยู่กับคุณ มีแค่ฉันคนเดียว โอเค ลาล่ะนะ ถึงหม่ามี้ ฉินเซินเซิน หม่ามี้ที่รัก เมื่อแม่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ผมคงไปแล้ว ผมคิดไปคิดมา ตัดสินใจไม่อยากทำให้แม่ต้องเสียหาย ผมจะไปตามหาพ่อผม ต้องไปเพิ่มความหายนะเขาให้เขา หลังจากที่ผมไปแล้ว เชื่อว่าแม่จะสามารถดูแลตัวเองให้ดีได้ ถ้าหากดูแลตัวเองไม่ได้จริงๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคุณน้ากงสีได้ จริงสิ ผมเอาเงินเก็บครึ่งหนึ่งของแม่ไปด้วย ถ้าจะคิดบัญชีกับผมด้วยเรื่องเล็กน้อยขนาดนี้ ผมหาพ่อเจอแล้ว เรื่องแรกที่บอกพ่อคือแม่อยู่ที่ไหน ผมรู้ว่าหม่ามี้ที่รักไม่มีทางโกรธผมแน่ ดังนั้นวางใจได้ เพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุดผมจะปิดปากเป็นความลับไม่เผยแพร่ข้อมูลออกไปแน่ ด้วยรักและคิดถึง ฉินอวี่หลิงเหริน วิ่งเหริน เหรินเหริน อาหารเช้าเสร็จหรือยังจ๊ะ เอ๊ะ หลินหลิน เจ้าเด็กบ้านี่ ดีที่สุดอย่าให้ฉันได้ยินว่าโดนจับส่งกลับมานะ นี่เธอเกิดบ้าอะไรขึ้นตั้งแต่เช้าเนี่ย โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เธอดูในถังขยะเอาสิ ลูกชายเธอนี่ไม่มีเหตุผลเหมือนเธอเลยนะ ตอนนี้รีบไปหาเขากันเถอะ ไม่เป็นไร ยังไงซะเขาก็ยังนั่งเครื่องบินไม่ได้หรอก แต่ว่า เกิดว่า ฮัม เจ้าเด็กน้อยที่มีพ่อที่ลืมแม่ของเขา เขาไปไหนไม่ได้หรอก พักหน่อยดีกว่า 12 ชั่วโมง เขาฉลาดขนาดนั้น ขึ้นเครื่องบินแล้วแน่ ๆ ต้องแจ้งความไหม ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เครื่องบินของเราได้ลงจอดเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านลงเครื่องบินที่หน้าประตูเครื่องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะที่ช่วยผมนั่งเครื่องบินมาหาคุณพ่อครับ คุณน้าเป็นคนดีที่สุดในโลกเลย ปากหวานจริงๆนะเจ้าเด็กน้อย พ่อแม่เธอนี่โชคดีจริงๆ ผมไปก่อนนะครับคุณน้า บ๊ายบายครับ จะเข้าไปยังไงเนี่ย พรวด ที่แท้จือเฉินไม่เผยเรื่องพ่อก็เพราะอย่างนี้ เขามีผู้หญิงคนใหม่ เธอเลยต้องหนีไปสินะ ไม่ผิดแน่ เขาเป็นเขาแน่ ชินเซินเซินไม่กล้ากลับมา แต่ฉันไม่เหมือนกันหรอก ยิ้ม ก่อนนะพ่อ ในที่สุดก็หาพ่อเจอพ่อเหรอ แดดดี้ ในที่สุดผมก็หาแดดดี้เจอจนได้ เห่าหราน คุณไปมีลูกชายตั้งแต่ตอนไหน หลายปีมานี้เห่าหรานไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงเลย จนตอนนี้ถึงมีฉันเป็นคู่หมั้น แล้วเด็กนี่มาได้ยังไง ผมจะไปรู้ได้ไง เธอเป็นใคร ทำไมถึงบอกว่าฉันเป็นพ่อเธอ แน่นอน ผมเป็นคุณแม่เฉินเซินบอกผมสิครับ อึมครึม เธอบอกว่าใคร ชินเซินเซินอยู่ไหน แม่คะ แม่คะ แม่ตายแล้ว หม่ามี้ อย่าว่าผมนะ ผมรับรองว่าตอนนี้ผมจะทำเพื่อความปลอดภัยของแม่ ถึงจะโกหก ใครกำลับหลังกำลังด่าฉัน อึมครึมตายแล้ว จริงๆครับ หม่ามี้ตายแล้ว หม่ามี้ตอนยังมีชีวิตไม่ยอมให้ผมตามหาแดดดี้ ก่อนที่เขาตายถึงได้บอกว่าแดดดี้อยู่ที่นี่ ถ้ายึดตามนิสัยของเซินเซินต้องเป็นอย่างนี้จริงๆ ตายแล้วเหรอ สบายเธอไปหน่อยแล้ว เด็กนี่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า นี่ดูคล้ายกับว่าเป็นลูกของเว่ยเหาหรานเหรอ แต่ฉินเซินเซินนั่นเป็นใครกันแน่ เธอตายแล้วเด็กนั่นก็ไม่ถือว่าจะมีอิทธิพลอะไรต่อฉันมาก นี่เหาหรานอย่าไปพล่ามกับเด็กคนนี้เลย คุณอากับคุณน้าท่านเรียกพวกเราหลายรอบแล้ว อย่าให้พวกท่านรอเราเลย พวกเรารีบเข้ากันเถอะ ตาม ไม่น่าล่ะที่เฉินเซินไม่พาเรามาหาพ่อเพราะผู้หญิงที่แย่ๆติดตัวกับคุณพ่อ เหอะคอยดู ฉันมั่นคง เมื่อไหร่จะจัดการเธอ เปิดประตู โอ้ อีเจียงมาแล้วเหรอ อ้าว ห่าวหราน ในที่สุดพวกเธอก็กลับมาจนได้ ตามติด แม่ครับ ให้ห้องครัวเขาอุ่นกับข้าวสองรอบแล้ว คุณป้าคะ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ต้องโทษที่หนูเอาแต่ใจ ห่าวหรานขับรถช้าก็เลยมาสายค่ะ คุณย่า คุณย่าครับ เอ๊ะ ลูกชายของห่าวหราน เหมือนกับห่าวหรานตอนเด็กๆจริงๆ เขาเป็นลูกชายผม เอะอะไรกันหรอ ลูกชายอะไรหรอ กั้วสงไม่ใช่ลูกชาย แต่เป็นหลานชายของพวกเราเอง คุณลุง มาให้ลุงดูหน่อย โอ้ ปล่อยให้แม่แกกังวลใจตั้งนาน ยังคิดว่าแกไม่สนใจผู้หญิงซะอีก แต่นี่แม้แต่หลานก็ทำออกมาแล้วนี่ หนูชื่ออะไร คุณปู่คุณย่าครับ ผมชื่อ ฉินอวีเหลียง ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ ฉิน เขาเป็นลูกชายของฉินเซินเซิน ฉินเซินเซินไม่ใช่ลูกสาวของคุณฉินเพื่อนบ้านเราที่อยู่หมู่บ้านตู้เจียงนี่ แกไม่ชอบเขาไม่ใช่เหรอ พระเจ้าช่วย ลูกชายพวกเราไม่ชอบลูกสาวเขาแต่เอาเปรียบลูกสาวบ้านเขาซะแล้ว ไม่เอาเปรียบพวกเราจะมีหลานชายได้ยังไง โอเคเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อยากกินอะไรเดี๋ยวย่าไปทำให้ ปากหวานจริงๆ ฉลาดกว่าฮ่าวหรานตอนเด็กอีก คุณย่าทำอะไรก็อร่อยหมดครับ ไม่นึกเลยว่าเด็กคนนี้จะทำให้คุณลุงคุณป้าดีใจขนาดนี้ ต่อไปต้องเป็นอุปสรรคใหญ่แน่ ปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาด เด็กนี่ แล้วแต่พวกท่านละกัน 6 ปีก่อนเธอวางยาฉัน ฉันยังไม่ทันว่าอะไร นี่ยังแถมลูกชายมาอีก ตอนนี้อยากปิดบังคงปิดบังไม่ได้แล้ว บัญชีนี้ยังไม่ทันได้สะสางเธอกลับมาชิ่งตายก่อน ทำไมเธอถึงมาตายแบบนี้ ห่าวหราน กำลังคิดอะไรอยู่เหรอ เอาใจฉันหน่อย ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ เราเพิ่งทำด้วย ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็บอกได้นะครับ ขอโทษจริงๆ